สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพากย์ รุ่น 85cc ล้อเล็กนะครับ อายุไม่เกิน 12-13 ปี ก็ มีรถทั้งหมด 8 คันนะครับ สนามที่ 2 แล้ว Thailand Circuit นะครับ ก็ มีผม มีไททัน มี น็อต มีพี่กาย มีปั๊ม แล้วก็มีโมโตซัง แล้วก็อีกคนหนึ่งผมไม่รู้ครับ ก็ ที่แรกครับ คนออกตัวมาที่หนึ่งก็คือพี่กาย แล้วก็ตามมาด้วยไททัน แล้วก็ เขาเรียกว่าใครนะณัฐพลคำชู แล้วก็ผม แล้วไททันก็แซงที่หนึ่งแล้วไททันก็เป็นที่หนึ่งพอจากนั้นพี่กายก็อยู่ที่สองแล้วก็ณัฐพงษ์คำชูอยู่ที่สามแล้วผมก็อยู่ที่สี่พอจากนั้นผมก็ไล่มาเรื่อยๆครับอยู่ข้างหลังกันมาโดยตลอดเลยจนเหลือ3รอบสุดท้ายนะครับ การเสียจังหวะลื่นไปนิดนึงแต่ไม่ได้ล้มนะครับ แล้วผมก็แซงไปเลยครับ และจังหวะนั้นพี่กายล้มด้วยครับ ก็เลยส้มหล่นครับได้มาที่2 ครับ
อย่าลืมในเรื่องของแมสและเฟสชิลนะครับปฏิบัติกันนะครับร่วมมือกันเพื่อสนามหน้าเราจะมีผู้ชมเนาะ
น้องกายครับ น้องกันครับ น้องชินโจก็ลงรุ่นนี้ครับ น้องปั๊ม
ประมาณนั้นนะมีแน่นอนนะฮะ
น้องโมโตซัง
ในเฟซ6นะครับเราจะทำเรื่องเข้า
เราต้องขออภัยนะครับในเรื่องราวของเครื่องเสียงด้วยนะครับ ก็ อาจจะขัดบ้างสะดุดบ้าง ต้องขออภัย
ออกแล้วออกแล้วเสียงออกมา
ไททันน่าจะนำครับ
เสียงสะพานเลยใครนำใครนำดูเบอร์ให้หน่อย
น้องกายครับน้องกาย
สองนะครับมีสองคอนดักชั่น
เอ็มก็น้องกายดิ
น้องกายนั้นชินโจที่สอง ชิน
คนละนั้นบัวบานสีหรือเปล่าโอ้โหโดดแบบ
โจไม่โดดครับ
อุ้ยคนละนั้นบัวบานสี
ฮะ
คนละนั้นครับตาม
คนละนั้นบัวบานสี
คนละนั้น มีแสงคอนดักชั่นที่สอง ตามมาด้วยนัทพลคำชู
ชินโจ
ช่วยหน่อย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  ผู้ไหนวะ ดงเหลืองดงเหลืองครับกู้ภัยมาแล้วรถมาช่วยแล้วซอยแน่ซอยแน่ซอยแน่ โอ้โหเบอร์อะไรดูบอสดูเบอร์หน่อย
หมายเลข91นะครับ
นนทกรกีรติเวชวรกุล
ชนแล้วนั้นบัวบานสีครับน้องกาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไททันแซงแล้วครับ
แก หลานลุงเอส ใช่ป่ะ แล้วนำกีรติเวชวรกุล
ชินโจจะโดดไหมครับ ไม่โดดครับ
ไม่ใช่ อ้าวมาแล้วครับดูแสงคอนดักชั่นครับหมายเลข93ไปตัดแล้วครับล็อกลอยนะหมายเลข2
ขึ้นมาอยู่อันดับที่2นะครับ
โจโล นัทพลคำชูนะครับนัทพลคำชูน้องทันนะครับ มาในตำแหน่งที่3นะครับสำหรับหมายเลข19มาตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่4นะครับจิงโจ้ อยู่ตำแหน่งที่4ครับมารุ่นนี้นะหมูสุดยอดของความมันจริงๆครับมาถ้าขึ้นมาขี่ในรุ่น85หรือในรุ่นจูเนียร์นี้รับรองว่าความมันเพิ่มขึ้นแน่นอน
ใช่ครับจิงโจนั้นตอนนี้ก็ร้อนแรงขึ้นมาเหมือนกันนะครับแหมคุณพ่อเป็น สารวัตรด้วยนะครับเป็นสารวัตร
โอ้โห หมายเลข93ตามมาด้วยน้องกายพลนันท์บัวบานศรีตำแหน่งที่2รัฐพลคำชูตำแหน่งที่3นะครับจิงโจนะครับเป็นตำแหน่งที่4นะครับจาตูมนะครับมาเป็นตำแหน่งที่4ตามตูมมาแล้วนะครับตอนนี้ รัฐพลคำชูจะเดินไม่เดินเอาละครับและตำแหน่งที่5เป็นของมอเตอร์ซังครับ อยู่ที่ตะวันลำนะครับที่6นะครับหมายเลข4นะครับวันที่วิทย์รักขยันครับ ติดของออฟวรวิทย์แก้วเขียวนะครับตอนนี้ อยู่ในตำแหน่งที่6และที่7เขยับมาอีกนิดนึงครับ
แล้วรุ่นนี้หลานของ สมควรและมีลงไหม
ไม่ได้ลง อันนี้มีวัดสินบุญมีนะครับตามหลังไปติดๆอยู่เหมือนกันครับยาวมาเลยครับตำแหน่งที่1นะครับ ยาวมาเลยตอนนี้สำหรับ โดยเจริญปี2นะครับหมายเลข93ตำแหน่งที่2นะครับเจริญนันท์บัวบานศรีตำแหน่งที่3ยังไม่ใช่หมายเลข91นะครับตำแหน่งที่3ตอนนี้รัฐพลคำชูครับเอาละครับคุณโจไล่ติดเข้ามาแล้ว ติดเข้ามาแล้วครับรัฐพลครับ รัฐพลคำชูนี่เอาแต่โดนไม่โดนครับติดโจไล่ติดมาเป็นตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่5ครับเราไปฟังจากภูเก็ตปิ๊ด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 เดี๋ยวทีนี้ก็ขยันเอาละครับตามด้วยหมายเลขที่5ครับน้องน็อตจากคุณจงคอนกรีตนะครับ ใช้เบอร์เต็มนะครับเบอร์ตะปี4 5 6 7ครับโอ้ ยาวๆมาเลยทีเดียวครับตอนนี้มันจะสั่งให้ยามติดครับทีนี้และขยันครับติดแอป จาก การบุรีนะครับ
อืม
ขาดอีกแล้ว
ลายไม่ได้พี่ลายไม่ได้ ลายไม่ได้ลายไม่ได้ บอกให้หาให้จี้ให้จี้ ให้หาลายแซงพี่ เรียบร้อยไปไปเออ เฮ้ย
สองกันนะครับ หมายเลข19นะครับตอนนี้
ได้แล้วสบายแล้วโดนแล้วทีเนี้ย
ครับน้องกัน
เอาที่สามครับชินโจ
โอ้ เดินยาวเลย
ใช่ครับ
เหลือเลยเหลือเลย เหลือเลยตอนนี้
ตอนนี้ท่านผู้ชมก็ตกลงใจ
ที่หนึ่งไททันครับที่สองน้องกายครับ
จากภาคใต้จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ที่สามชินโจมาแล้วครับ
ภูเก็ตก็คงจะมีไลฟ์สดให้ดูด้วยครับท่านคุณโจ
โดดเรียบร้อยครับชินโจ ผ่านแล้วครับ พี่ดูตรงนี้พี่ให้ดูระวังลายตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยพี่สะบัดสะบัดพี่ให้หนีบเข่า เฮ้ย เฮ้ย หนีบเข่าที่สองแล้วพี่ที่สองบอกให้หนีบเข่าชินโจหนีบเข่าหนีบเข่าเฮ้ย เอา ชินโจจะหมดแรงครับชินโจที่สองครับ
หมายเลข96
ไม่ให้หนีบเข่าหนีบเข่า นี่ให้หนีบเข่าเลย
ใจเย็นได้แล้วบอกใจเย็นได้แล้ว
เหลืออีก3รอบพี่
เดี๋ยวจะบอกใจเย็นได้แล้วไม่ต้องรีบร้อนเดี๋ยวจะนั่นเปล่า
หายครับในเดินทางระยะทองได้ครับตำแหน่งที่5
ไม่ได้กดดันแล้ว
6 7ครับ
โอ้เกือบเสียหลักพี่เมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้ใจร้อนครับไม่ได้
ครับ
กดดันแล้วไงพี่
โดดแล้วโอ้ยสวยมากโดดแล้วก็จบแล้ว เหลืออีก2รอบพี่เมื่อกี้สะบัด เหลืออีก2รอบพี่ชี้หลกเหลืออีก2รอบ หนีบเข่าหนีบเข่า
ให้นักเรียนมาเตรียมฮอน
หนีบเข่าเหลืออีก2รอบเหลืออีก2รอบ สุดยอดครับชินโจครับ
ตอนนี้เราประหยัดนิดนึงนะครับเราพูดไปเดี๋ยวฮอนจะขาดอีกเดี๋ยวเราให้ดูช่วงรับรางวัลแล้วกันนะ เราก็อยากจะสร้างให้เกมสนุกนะมันเสียงได้เท่านี้
ไปเหลือ2รอบแล้วพี่ พี่ให้ระวังนะพี่ชินโจ พี่บอกชินโจระวังด้วยพี่ เรียบร้อย ระวังชินโจหมดแรง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สองสามนักเรียนดูฮอนด้วยนะครับนักเรียน เช็คฮอนด้วยนะครับ ตัวแล้วจะยุ่งเลย อาจจะเจอก็ขาดด้วย
ไททันครับที่หนึ่งครับ ที่สองชินโจครับ
เอาไว้ตอนมอบรางวัลดีกว่า
โอ้ยโดดไม่สุด อันตรายที่แข็งเลย ห่างแล้วพี่ห่างแล้วไอ้ ที่สองห่างแล้วพี่ช้าๆบอกช้าๆห่างห่างห่าง ห่างพี่ทำมือทำมือพี่ ห่างห่างทำมือ รอบเดียว ห่าง ที่สองครับชินโจครับ
ไม่ช้าเกินเลย
ครับ ครับ ที่สองมาแล้วครับชินโจ โดดครับชินโจโดดครับ ไม่โดด ไม่โดดครับ โอ้สุดยอดครับ โอเค ที่สองพี่ที่สองพี่ ที่สอง โอเคครับพี่ให้น้ำเลยให้น้ำเลย เทน้ำใส่เลยเทน้ำใส่เลย ไปรับน้องไปรับวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่คือถ้าเราไม่โดดอ่ะถ้าเราไม่แซงไม่ได้มันโดดไม่ได้ครับไม่สามารถชนะได้อ่ะใช่ปะ
ใช่ครับ FC ที่สองครับจินโจ ที่หนึ่งไททันครับ เปลี่ยนพี่เปลี่ยน
เป็นไงบ้างครับการแข่งขัน ก็ขี่ไม่ดีครับหมดแรงสนามนี้ใช้แรงเยอะมากเลยก็ ขี่ประมาณ8รอบนะครับเพราะว่า6นาทีบวก2รอบ รอบนึงก็อยู่ประมาณ50กว่าวิ เกรด A ก็40วิครับห่างกัน10กว่าวิเลย ก็ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ไปเชียร์นะครับพี่เข้มพี่ไก่อาสมชาย พี่นกแล้วก็ทุกๆคนพี่แดง สนามหน้าเดี๋ยวผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับแต่คงสู้ไททันไม่ได้หรอกครับ ก็ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ